ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย วันนี้เราอยู่ในช่อง Ink Baby Dog วันนี้เราจะมาหาส่วนผสมอีกแล้วนะคุณผู้ชม จากวันก่อนที่เราหา นก กับ ปลาไปนะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาหา วันนี้เราจะมาหา ถั่วกระป๋องกับ แมงมุมกันนะคุณผู้ชมอันดับแรกไปหาถั่วกระป๋องดีกว่า เพราะว่าสาเหตุที่ผมเลือกก่อนเพราะมันเป็น ส่วนผสมที่ค่อนข้างยุ่งยาก เราเล่นคุณผู้ชมเราไปหาแมงมุมกันก่อนดีกว่าคุณผู้ชม ใส่นางฟ้าไปประมาณ ขอลบก่อนนะ นะคุณผู้ชมแป๊บนึงอะไรโอเค แล้วก็ให้คุณผู้ชมใส่นางฟ้าไป ประมาณเท่านี้นะโอ้โหคุณผู้ชมสามารถใส่2ตัวได้นะผมก็ไม่ว่าแต่ผมใส่เยอะไปหน่อยนะคุณผู้ชม ก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมให้เรากินเข้าไป แล้วก็จะตัวเล็กใช่คุณผู้ชม แล้วพอเราตัวเล็กเสร็จ ให้เราไปตรงที่มันเห็นรังใยแมงมุมนะคุณผู้ชม นะคุณผู้ชมอาจมีเสียงรำคาญนิดหน่อยเพราะพี่ผมเรียน วิชาเรียนอยู่นะคุณผู้ชมก็ไม่เป็นไรนะมันก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเรานะคุณผู้ชม ให้เรามาที่ใยแมงมุม ไม่ใช่ว่าพอตัวเล็กกันนะสามารถทะลุมาได้เลยนะคุณผู้ชมนะคุณผู้ชม นี่ให้เราเดินเข้ามาเรื่อยๆนะคุณผู้ชม พอเดินมาเสร็จแล้ว คือ ยังไงเดี๋ยว เอ้ยไม่นะคุณผู้ชมติดปากแล้ว นะคุณผู้ชม แล้วก็คือแบบว่าถึงผมจะไปไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมถึงแต่ผมก็จะบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะ คือแบบ ให้ผมติดบักเดี๋ยวผมก็ต้องเตรียมปัจจัยคูณเหมือนเดิม เอาล่ะเราจะมาทำส่วนผสมอย่าง ใหม่นะไม่เซฟ ดีๆนะคุณผู้ชม เอาลบสิ โอเคนะ ให้เราใส่ นางฟ้าไป แค่2ตัวก็พอนะคุณผู้ชม แล้วก็สปอนมาอันนั้นคือว่าเป็นเล่นเฟลแล้วกันคุณผู้ชมคือแพ้ ผิดนะคุณผู้ชม คือก็สามารถเลื่อนไปได้นะแต่คุณผู้ชมไม่อยากดู ประมาณ2ว้าวเบคอนว้าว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  วิธีไปเอาแมงมุมก็เหมือนเดิมเลยให้เราไปตรงรังนะคุณผู้ชม ตอนที่ผม ติดบั๊กอะคุณผู้ชมมันจะมีตรงนึงอะที่ว่า ต้องสำหรับต้องมีน้ำยาตัวเล็กเท่านั้นถึงจะเข้าไปได้นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า2อันจะพอไหมแต่ถ้าไม่พอเดี๋ยวผมก็จะบอกคุณผู้ชมเลยนะ ถ้าไม่พอก็ใส่ไป3ตัวนะคุณผู้ชม เพราะผมก็จำไม่ได้แล้วว่าตอนผมเอามาผมใส่ไปกี่ตัวนะ เดินไปนะคุณผู้ชมอย่าฟังเสียงอะไรมากนะเพราะว่าพี่ผมเรียนไม่ค่อยเล่นเกมอยู่นะคุณผู้ชม นี่แล้วก็ ถ้าผมแน่นอนว่าผมอาจจะเข้าไม่ได้เอาเข้าได้นะ สองตัวอ้าว ทำไมเขาเปลี่ยนที่เหรอคุณผู้ชมผมงง อ๋อไม่ใช่ให้เราเลี้ยวมานะคุณผู้ชม ดูเหมือนว่ามีการอัปเดตนะคุณผู้ชม แปลกใจ คุณผู้ชมผมไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าแมงมุมอยู่ไหนเพราะปกติมันต้องอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชม งงกันเลยนะคุณผู้ชม แมงมุมหายนะคุณผู้ชม คือเอาเป็นว่า ถ้าเรายังหาแมงมุมไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนแรกอะตอนที่มันยังไม่มีอะไรอัปเดต อะไรนะมันก็ยังมีแมงมุมอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม ผมก็งงนะเอาเรา reset ก่อนนะ อ่ะ วันนี้ถ้าไม่หาคลิปแมงมุมไม่เจอเราก็มานะหานี่กันดีกว่าคุณผู้ชม นี่มาหาถั่วกระป๋องอันดับแรกของการทำถั่วกระป๋องก็คือให้เราใส่ระเบิดไป3 อันนะคุณผู้ชม แล้วอย่าให้คุณผู้ชมกินก่อนนะคุณผู้ชมให้เรา respawn มาก็คือ แต่เราอย่าเพิ่งกินนะคุณผู้ชม พยายามอย่ากินเด็ดขาดนะเผื่อบางคนเล่นในโทรศัพท์แล้วเผื่อไปคลิกขึ้นมานี่คือมันก็อาจกินโดนได้ใช่ไหม หรือคนที่ว่าเล่นในโทรศัพท์พอคลิกกระโดดมันก็จะเขียนว่า drop let time เพราะฉะนั้นพยายามเดินนะคุณผู้ชม นั่นไงคุณผู้ชมเห็นตรงถ้ำนั้นไหมคุณผู้ชม นั่นแหละตรงที่เราจะไปกันนะ อาจค้างนิดหน่อยเนื่องจากคนมันเยอะนะคุณผู้ชม เนี่ยแล้วก็ให้เราไปกินตรงนั้นเลยนะคุณผู้ชมแล้วพอมันระเบิดปุ๊บเราก็ไปได้นะ ให้เรามาตรงนี้กิน จะสังเกตด้วยทางมันจะระเบิดเลยไหมคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นให้เราทำน้ำยา หูยักษ์นะคุณผู้ชม ไม่ได้นะคุณผู้ชม น้ำยาหูยักษ์นะคุณผู้ชม ใส่หูยักษ์ไปเพียงแค่2 อันนะคุณผู้ชม แล้วก็ คลิกผิดนะคุณผู้ชม respawn มานะคุณผู้ชม แล้วเช่นเคยนะคุณผู้ชมอย่ากินก่อนนะคุณผู้ชมผมการันตีอย่า ฟังผมนะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยากได้ถั่ว นะคุณผู้ชม คือไอ้แมงมุมมันก็ข้ามไปก่อนแล้วกันเพราะผมยังหาไม่เจอเดี๋ยวในคลิปหน้าผมก็มาทำการหาแมงมุมนะคุณผู้ชม แต่ในคลิปนี้ขอหาถั่วอย่างเดียวก็พอนะคุณผู้ชมเพราะมันเป็นอุปสรรคที่ยุ่งยากมากโดยเฉพาะการออปปี้เนี่ยคุณผู้ชม สำหรับคนที่จะบินมาผมขอบอกนะไม่ได้เลยนะนี่แม่ป้ายเขาเขียนไว้เลยนะครับ ถ้าบินน่ะคือผมเคยลองดูแล้วก็คือแบบถ้าบินขึ้นไปก็จริงแต่ บินไปมันก็ตายนะคุณผู้ชมแล้วให้เราเอาน้ำยามาตั้งไว้ที่ช้อนช้อนก็จะขยายลงนะคุณผู้ชมแล้วก็ teleport มาเหมือนเดิมนะ delete ส่วนผสม แล้วจากนั้นก็ให้เราใส่นางฟ้าไปเหมือนเดิม ประมาณสัก2ตัวเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม respawn มา คำแนะนำเหมือนเดิมก็อย่าเพิ่งกินก่อน แต่ถ้าจะกินก็ไม่เป็นไรนะสำหรับวันนี้ แต่ไอ้พวก2อันแรกอะถ้ากินนี่คือจบเลยนะคุณผู้ชม ถั่วมันเป็นอุปสรรคของผมค่อนข้างมากนะคุณผู้ชมเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะแบบ ยากในการเอานะเพราะว่ากว่าผมจะเอาได้ก็นานพอสมควรนะคุณผู้ชม นั่นไงทางเปิดแล้วนะนอกจากทางเปิดแล้วเราก็กินน้ำยาไปก่อนเลยก็ได้นะคุณผู้ชม เราไม่ว่ากัน เราก็จะตัวเล็กลงใช่คุณผู้ชมเห็นไหม ไปนะคุณผู้ชมไปต่อไปต่อ กระโดดเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาสาเหตุว่าทำไมผมต้องกินน้ำยาตัวเล็กไม่ใช่เกี่ยวกับช้อนนะเกี่ยวกับไอ้ตรงนี้นะคุณผู้ชม ไอ้ตรงที่มันเป็นลิฟต์อะถ้าเราน้ำหนักปกติอะ มันจะหนักเกินไปก็เลยให้เราใช้น้ำยาตัวเล็กนะคุณผู้ชม กระโดดไปนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถคลิกเป็นโหมดเร็วได้เพราะผมค่อนข้างที่จะเล่นนานหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะว่าเนื่องจากการกระโดด ผมไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะคุณผู้ชม ใน Roblox อะนะครับ แต่ถ้าได้ครั้งนี้ครั้งเดียวก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เยี่ยมมากเลยนะคุณผู้ชม เนี่ยส่วนใหญ่ผมชอบแพ้ตรงตอนเนี้ยคุณผู้ชม อ่ะแน่ๆได้แล้วก็ตอนนี้นะคุณผู้ชม นาทีลุ้นระทึกนั่นไงคุณผู้ชมมันค่อนข้างที่จะแบบมันยากนะคุณผู้ชม สำหรับ นี่คุณผู้ชมผมพูดไม่ทันขาดคำเพราะฉะนั้นนะผมขอแนะนำให้คุณผู้ชมมา ใส่ น้ำยาไป น้ำยาตัวนี้ไปอีกหนึ่งอันนะสำหรับผมว่านางฟ้านะคุณผู้ชม อีกสักตัวหนึ่ง แหลกแหลกแหลกนะคุณผู้ชมก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชม ให้เรากินมาก่อนนะคุณผู้ชม รู้ว่าความเล็กของเราจะเท่าไหร่ โอ้ยก็ทำนองนี้ก็น่าจะพอนะคุณผู้ชม เล็กกับใหญ่มากครับคุณผู้ชม แต่ว่าคุณผู้ชมมันจะยุ่งยากก็ตรงคนที่เล่นโทรศัพท์อะ บางคนเล่นในคอมก็ยากนะไม่ใช่ว่าจะมีแต่ โทรศัพท์นะคุณผู้ชม เล่นใน iPad ก็มันไม่ค่อยถนัดนะคุณผู้ชมสำหรับใน iPad ของผมอะ แต่ตอนแรกที่ผมเอาถั่วมาได้นี่ค่อนข้างจะปาเวลาไปนานมากนะคุณผู้ชม ซุปเปอร์นานเลยนะคุณผู้ชม สำหรับแมงมุมมันก็อยู่ตรงนั้นนะคุณผู้ชมแต่ว่า ถ้าใครรู้ว่าการอัปเดตใหม่นี้เขาอาจไปตั้งไว้ตรงอื่นก็บอกผมได้นะคุณผู้ชม เพราะว่าแต่ก่อนนะมันอยู่ตรงนั้นไงคุณผู้ชม นี่เนี่ยโอ๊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 ยแล้วมันรีบภาษาเลยอะคือด้วยใจผมงงมากเลย นี่เป็นอะไรอะคุณผู้ชม อะไรอินเลยนะคุณผู้ชม บางทีก็อยากโทษตัวเองว่าเราเป็นคนไม่เก่งนะคุณผู้ชม เราก็สามารถโทษเกมได้ถ้ามันเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชม คือถ้าผมงงเลยได้ไหมอ่ะ อันนี้จริงๆเลยเราสามารถโทษเกมได้ เกมเป็นอะไรของเกมก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมบางที ลิฟต์พังเลยเกมไม่ผิดทางลิฟต์พังสิ คือเอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาหา ถั่วกับพริกกันนะคุณผู้ชม เพราะว่าแมงมุมน่าจะคลิป อื่นนะคุณผู้ชม ถ้าเล็กกว่านี้ผมว่าเดี๋ยวติดบั๊กแน่เลยนะคุณผู้ชม ผมจะตัวเล็กเกินไปนะคุณผู้ชม นัวเนี่ย นั่นไงคุณผู้ชมลิฟต์เราโอ้ยมันเหมือน อุปสรรคมากเลยนะคุณผู้ชม เพื่อ เฮ้ยลิฟต์เราเป็นอุปสรรคมากเลยคุณผู้ชม ว้ายเฮ้ยกว่าจะได้มา ลิฟต์เป็นอุปสรรคของเรามากเลยนะคุณผู้ชม ลิฟต์ตัวสักตัวซีกันคุณผู้ชมนะ ทำการเช็ดมือเพื่อไม่ให้มือมันนะคุณผู้ชม ที่ผมขอได้เช็ดมือกันคือแบบ พอเล่นทีไรแล้วมือมันทุกทีนะคุณผู้ชม เพราะค่อนข้างที่จะ รัวอย่างหนักเลยนะ พอตกในส่วนนี้ผมค่อนข้างจะ สมองแตกนะคุณผู้ชม ผมไม่กล้าไปอ่ะคือผมกลัวนะ คือจริงๆทำไมเขาไม่ให้แบบระเบิดอย่างเดียวก็พอแล้วแล้วก็ให้ช้อนข้ามมาแบบนั้นอ่ะคือ ทำไมต้องมีปากกลัวด้วย <sighs> ก็ข้ามกันได้เลยนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันอาจจะนานอย่างหนักเลยนะคุณผู้ชม คือเอาเป็นว่าอยู่ไม่ต้องข้ามนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าถั่วถ้าเราออปปี้ไปนะคุณผู้ชมเราก็จะเจอเลยนะสำหรับถั่ว ซึ่งยากสำหรับผมมากๆนะคุณผู้ชม เนี่ยผมว่าตัวเล็กตัวนี้มันจะติดบักแน่เลยคุณผู้ชม นะก็ไม่ติดนะแต่ก็น่าจะนิดนึงนะ เราใส่ไป4ตัวนะคุณผู้ชม ดูซิว่าเราจะได้ไหม คือถั่วมันเป็นอุปสรรคของผมมากเลยเนื่องจากผมไม่ค่อยเก่งปลากลัวขนาดนั้นนะคุณผู้ชม แล้วแถมปลากลัวมันติดกับฟากแบบนั้นนะผมค่อนข้างที่จะไม่เก่งอย่างหนักเลยนะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็จะนานนิดนึงนะคุณผู้ชม ชาติหน้านะคุณผู้ชมกว่าจะเอาได้ โอเคนะ เราค่อนข้างที่จะเบรกไม่ทันแล้วนะเพราะว่ามันร่างกายเราตัวเล็กไงคุณผู้ชม อ้าย เกลือคุณผู้ชมเกลือไปนิดเดียวว่าปลนแล้วคุณผู้ชม ซ่า โอเคมันไม่แกว่งนะ เพราะฉะนั้นไปได้ โอเคยังแกว่งอยู่เหมือนเดิมเลย เนื่องจากผมค่อนข้างจะรำคาญกับเกมอย่างหนักเลยก็คือให้คุณผู้ชมขึ้นลิฟต์ไปแล้วก็ทำพิธีเหมือนผมนะคุณผู้ชม แล้วพอคุณผู้ชมกระโดดปลากลัวไปเรื่อยๆแล้วคุณผู้ชมก็จะเจอถั่วเองแล้วก็คลิก teleport มาเลยนะแล้วก็มาคลิกวางไว้เลย เรามาข้ามหาพริกกันเลยดีกว่าเพราะค่อนข้างที่จะนานเกินไปเดี๋ยวบางคนเขาแบบ พี่ชาติหน้ากว่าจะเสร็จนะคุณผู้ชมผมก็กังวลกับคนที่เขารอนาน เกมค้างแล้วคุณผู้ชม เกมค้าง น่ารักจังเลย ทีนี้ส่วนผสมกันนะคุณผู้ชม หรือว่าเพื่อเขาที่เขาเป็นตัวใหญ่แบบนี้มันกินพื้นที่มั้งคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้ วิธีหาพริกก็คุณผู้ชมทำน้ำยา ปลานะคุณผู้ชม กับนางฟ้านะคุณผู้ชม คนในคลิปก่อนก็ย้อนไปดูนะว่าปลายังไงนะคุณผู้ชม แล้วก็ respawn มานะคุณผู้ชมเพื่อเป็นการไปเอาคือความจริงอ่ะถ้าคนเก่งปลากลัวอย่าง คนอื่นๆนะก็ไม่ต้องทำเหมือนผมก็ได้นะคุณผู้ชม แต่ผมมันเคารพเทคนิคของคนอื่นทั้งหมดนะ ผมจะไม่ว่าเขาทั้งสิ้นนะ เทคนิคนี้ก็คือน้ำยาลอยฟ้านะผมก็ไม่ว่ากันนะถ้าคุณจะนำไปใช้นะคุณผู้ชม เราจะไปเอาพริกกันพริกค่อนข้างที่จะเป็นอุปสรรคสำหรับใครๆหลายๆคนที่ไม่ค่อยสังเกตนะคุณผู้ชม เดี๋ยวคุณผู้ชมก่อนผมไป teleport มาแป๊บนะคุณผู้ชม ใส่ พริก แล้วก็ spawn มาได้ไหมคุณผู้ชม คือมันจะช่วยเราเร็วขึ้นไหม นะฮะ ไม่ช่วยอะไรเลยคุณผู้ชม ช่วยผมตายเร็วขึ้น ขอหน่อยเพื่อนขอหน่อย โอ้ปีศาจเลยคุณผู้ชมอ้าว วิญญาณออกจากร่างนะคุณผู้ชม ได้ เป็นไปได้ด้วยเหรอคุณผู้ชม ใส่รองเท้าส้นสูงคุณผู้ชมผมจะลองใส่พริก ระเบิดไม่ใส่ไม่ระเบิดไม่ใส่ระเบิดที่ใส่โป้งเดียวก็ตายเลย โผล่มา ผมลองกดมั่วดูก่อนนะเผื่ออาจจะได้ผลนะคุณผู้ชม โอเคนะคุณผู้ชมเนื่องจากได้แล้วก็ เอาล่ะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมใช้ นางเงือกหนึ่งแล้วก็ปลา แล้วผมลองใส่ถั่วดูนะ แล้วก็ลองรีสปอนมาดู ดีๆบ้างเนาะ เยี่ยม สูตรนี้ผมไม่คิดลิขสิทธิ์นะ ถั่วลอยได้ <laughs> ถ้าผมไม่คิดลิขสิทธิ์หรอกครับเพราะผมยังไม่เคยเห็นใครทำถั่วลอยได้มาก่อนนะ เห็นแต่ถั่วกลิ้งไปกลิ้งมา <laughs> เพื่อนคงงงคือตัวอะไรวะ ถั่วลอยได้หรือไส้กรอกลอยได้กันแน่ เนี่ยเพราะว่า พริกนั้นจะอยู่ตรงที่ ทะเลทรายนะคุณผู้ชม แล้วก็มันจะมีตรงต้นกระบองเพชรตรงนี้ให้คุณผู้ชมหาตรงที่บล็อกมันไม่เท่ากัน เนี่ยตรงเนี้ย คือเป็นว่าตรงหินเลยนะ แล้วก็ สาเหตุที่ว่าผมทำไมผมต้องมาในร่างนี้ เพราะว่า ปลากลัว นี่คือสิ่งที่ผมไม่ชอบอย่างหนักเลย เพราะฉะนั้นผมก็จะมา เอาพริกไปแบบนี้นะคุณผู้ชม ก็คือแบบลอยมาแล้วก็หยิบพริกมา แล้วจากนั้นแล้วก็ ผมก็ไม่แน่ใจนะคนที่เป็นนางเงือกเขาสามารถกลับไปได้ไหม ก็ teleport กลับ ไม่ได้นะคุณผู้ชม ก็ให้คุณผู้ชมกลับบ้านตัวเอง ทำการกลับบ้านนะคุณผู้ชม แต่ถ้าคุณผู้ชมที่ reset นะก็คือเราจะเริ่มใหม่หมดทุกอย่าง เวลาเราจะกลับบ้านให้เราดูตรงนี้เห็นไหม ถ้ามีแบบนี้ก็คือแบบนี่คือที่ของเรานะคุณผู้ชม คือเอาเป็นว่าก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคุณผู้ชม เพื่อจะให้ผมมาหาส่วนผสมหลายๆอย่าง หรือบางทีอาจจะไม่ได้บ้างนะคุณผู้ชม เพราะว่าค่อนข้างจะหนักพอสมควรนะ ก็สำหรับวันนี้ ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชม และจะพูดย้ำสองรอบก็คือ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ บาย